สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็เข้ามาเยี่ยมชมฟาร์ม มิตรเชียงยืนฟาร์มครับของเสี่ยหนุ่มนะครับ มื้อนี้ก็มา แวะมาหาเพื่อนนะครับ สมัยเรียนหนังสือนำกันครับตอน ตอนนี้ก็ ทางเสี่ยหนุ่มเขาก็เรียน เขาก็เฮ็ดงัวนะครับ ไอ วี เอฟ ใส่งัว ใส่งัวนมนะครับ เป็นแม่รับครับเป็นงัวนมเป็นแม่รับ นี่คือแม่อุ้มบุญนะครับเขาเขาเรียกว่าแม่อุ้มบุญนะครับ จะใส่เป็นงัวนมนะครับเพราะว่างัวนมกะ น้ำนมมันดีนะครับ เขามาชมการจัดการฟาร์มนะครับ นี่จะเป็นรางอาหารกับรางน้ำนะครับ รางน้ำก็ใส่แบบลูกลอยครับ งัวกินน้ำลงไปนะก็จะเติมขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่คือรางอาหารครับ ก็ให้อาหารเป็นเวลานะครับตอนเช้ากับตอนบ่าย ชุดนี้ก็รอ ตรวจท้องนะครับรวดต่อท้องท้องนะครับ อีกของหนึ่งก็ฝากท้องไว้แล้วครับ ฝากท้องไปก็ เดือนหนึ่งก็จะตรวจนะครับว่า ตัวไหนท้องก็ท้องนะครับ พาชมนะครับคอกสะอาดสะอาดนะครับ อันนี้คือ ล่างให้เฟื่องนะครับ ให้บ่หลายนะครับ บางตัวมันก็จะกินหมดบางตัวก็ จะเหลือนะครับ พอกินอิ่มแล้วก็จะนอนนะครับ นอนพักผ่อนนะครับ ตอนนี้ก็กินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกินหมดล้าง แล้วก็นอนพักผ่อน ชุดแม่อุ้มบุญนะครับ ง่ายต้องทำทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้ไอ้ก๊อกนี้มันเปิดทิมมา
มันก็ควร
เปิดทำความสะอาด นี่ครับน้ำ สอง สองล็อกต่อ น้ำถังน้ำ อ่างหนึ่ง แต่ว่าอ่างอาหารแยกมันจะเป็นสามเนาะ ก็จะเป็นสามบล็อก สามล็อก ล็อกอาหารแล้วก็น้ำ
มาตรฐานฝรั่ง
มาตรฐาน
ของสหรัฐ
ลูกนอกนะครับ ลูกนอก จากสหรัฐนะ แม่นี่ท้อง แม่นี่ท้องได้ได้เดือนหนึ่งละ หนึ่งเดือนแล้วสามเดือนส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าจองไว้สามเดือน ก็จะเป็นลูกนอกเลือดร้อยบราห์มันเลือดร้อยนะครับ ทำความสะอาดนะ เลี้ยงทั้งหมด มันมีอยู่สองล็อกนะครับ ล็อกละสามสิบตัว นี่อีกล็อกหนึ่งนะครับ นี่รางอาหารรางน้ำนะครับ สามารถเอาไปเป็นแบบอย่างได้นะครับ นี่ให้ เอา ให้ฟางนะครับบ่ได้ให้ให้เปลืองนะให้เป็นเวลานะครับ ตัวนี้คือบริหารโดยเสี่ยหนุ่มครับ มิตรเชียงยืนฟาร์มนะครับ ของทางเสี่ยหนุ่มมิตรเชียงยืนฟาร์มนะครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสเข้ามาชมนะครับ แต่ก็เจ้าของฟาร์มมาอยู่นะครับก็อยู่แต่คนเลี้ยงนะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม